สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผู้มาปฏิบัติธรรมกันทุกคนครับ ผมนายบัณฑิตแสงเขียว การมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ผมได้ประโยชน์ อย่างมากที่สุดคือผม เป็นเด็กที่เกเรมาก มาครั้งนี้พระอาจารย์ก็สอน นั่งสอน และผมก็จะไปปฏิบัติธรรม แล้วผมก็จะ ชวนเพื่อนที่แว้น ตามท้องถนน มาปฏิบัติธรรมเหมือนผมจะได้รู้ว่าการเข้าวัดแล้วมันจะเป็นยังไง รู้สึกดีขึ้นจิตใจ สงบ เก่งมากเลยครับเพราะว่า เป็นสิ่งที่
ทำงานที่บริษัทซัมมิตนะคะ ใจเย็น ใจลึกๆค่อยๆพูดลูก แหมตอนเป็นแว้นไม่เห็นอย่างนี้เลย
คือในความคิดผมมาวันแรก การเข้าวัด คือทางบริษัทเขาจะให้กระดาษมาเขียนใช่ไหมครับ คือการเข้าวัดมานั่งหนอพองหนอผมเขียนลงไปบอกว่า มันจะเหมือนการที่ยกหน้าหนอไหม ผมก็งงกับตัวเองอยู่ว่า ผมอยู่ได้ยังไงตั้ง8 วัน ขอให้ทุกคนแบบ ตั้งจิตอธิษฐาน ภาวนาต่อไปครับ
สาธุขอถามนิดนึงนะคะว่ามันดีอย่างไรตอบได้ไหมว่าทำให้เรา คือรู้สึกสำนึกอะไรที่ไปจากเดิมมันเปลี่ยนไปมากขนาดไหนอย่างเงี้ยคะ
มันเปลี่ยนไปได้มากเลยครับเพราะว่า หนึ่งทำให้จิตใจของผมแบบ ผม คือแบบ เกเรมากเลยครับแบบ เหมือนรู้ทุกสิ่งคือวัด คือมาครั้งนี้ก็ครั้งแรกใช่ป่ะครับคือเหมือน ที่พระอาจารย์บอกว่า ตอน พระอาจารย์พูดเมื่อคืนใช่ป่ะครับเพราะว่าเขาบอกเข้าไปที่บางขวาง พระอาจารย์เทศก็นั่งสั่น ตามฟังเสียง ผมก็เคยเข้ามาคือ แต่มาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าพอใจและภูมิใจมาก แต่ผมก็อยากจะมาอีกอยู่เพราะผม ยังไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าช่วยงานกฐินเป็น
ใช่เห็นคนของ
ส่วนมากเลยแหละเพราะว่า ปวดตัวปวดใจแต่ก็ต้องทนเอา
เขา
ขอบคุณครับ
ขับออกไปแล้ว ไรร้อนทั้งหลาย
ครับ เดี๋ยวถ้า
ถาม โอเค
ผมว่าจะขอหัวหน้าแผนกถ้ามีโอกาสว่าจะขอมาอีกรอบแบบขอมาให้นั่งแบบเต็มที่
แล้วเพื่อนที่ว่านี่คือเพื่อนในบริษัทหรือนอกบริษัท
นอกบริษัทครับไม่จะชวนแบบเพื่อน
แวนทั้งหลายใช่ไหม
มาอีก ครับ
นั่นแหละประเทศชาติคงจะดีใจ ลูกขอถามนิดนึงว่า ลูกจะ ด้วยอธิษฐานนะบารมีของลูกจะชวนเขามาได้ไหมไม่ขอให้ทำให้สำเร็จนะลูก